วัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนีน่าแม่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงนะคะของ สิบสอง นักกษัตริย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ การศึกษาเล่าเรียนนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะแมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาเปิดดวงกันค่ะ ก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำนะคะ อัญมณีเสริมดวง สิบสอง ราศีเป็นกำไรนำโชคค่ะ เสริมดวงนะคะ แก้ปีชงนะคะ ดวงตกมีเคราะห์นะคะ หรือว่าโดนเสน่ห์ยาแฝดน้ำมันพรายนะคะ ผีเข้านะคะ โดนของนะคะ หรือว่าลมเพลมพัดนะคะ หรือว่าใครที่จะเสริมในด้านของโชคลาภนะคะ ค้าขายดีก็มาบูชากำไรนำโชคได้นะคะ สามารถสอบถามทางไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นคุณหมอขอตั้งจิตนะคะ เชื่อมใช้พลังจิตไปที่ไพ่นะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคตค่ะ ค่ะ ตอนนี้ได้เชื่อมจิตไปแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดปีมะแมนะคะ ปีนี้นะคะ ใครที่คิดจะลงทุนนะคะ ขยับขยายนะคะ ถือว่าเป็นปีทองสำหรับท่านนะคะ ใครที่ค้าขายอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีดวงเปิดนะคะ ขายของนะคะ ยอดขายขยายเพิ่มขึ้นนะคะ ถือว่าได้มีการขยายกิจการธุรกิจร้านค้านะคะ หรือใครจะทำธุรกิจลงทุนหรือว่าเปิดร้านค้าใหม่นะคะ ก็สามารถนะคะมาก็สามารถนะคะลงทุนทำธุรกิจเพิ่มได้เลยนะคะ สำหรับที่เกิดปีมะแมถือว่าเป็นปีทองสำหรับท่านนะคะ ปีนี้คุณมีโอกาสนะคะ เฉลิมฉลองมีความสุขในครอบครัวนะคะ ใครที่ก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ สำหรับที่เกิดปีมะแมนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ คุณก็มีโอกาสพบรักนะคะ พบรักนะคะ ได้แฟนดี ได้คนที่เป็นครอบครัวดี ได้สามีที่ดีนะคะ นำพาครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสงบสุขนะคะ ในครอบครัวนะคะ สำหรับชาวคนที่เกิดปีมะแมนะคะ คุณมีโอกาสทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ มีโอกาสกินเลี้ยงสังสรรค์ในครอบครัวนะคะ ใครที่ยังไม่มีบุตรนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรนะคะ สำหรับที่เกิดปีมะแมนะคะ ส่วนใครที่กำลังรอฟังผลสอบอยู่นะคะ คุณก็มีโอกาสนะคะ ดีใจนะคะ มีการเฉลิมฉลองได้เกรดเฉลี่ยคะแนนดีนะคะ ใครที่จะสมัครเรียนสมัครสอบนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีมะแมนะคะ ส่วนใครที่จะลงทุนนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีในการลงทุนทำธุรกิจทุกรูปแบบนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ คนใน อ่าคนที่อายุน้อยกว่าจะสร้างปัญหานะคะให้ให้เกิดความวุ่นวายนะคะในหน้าที่การงานก็ต้องระมัดระวังนะคะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเจ้าเล่ห์นะคะคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอ่าคือโดนให้สั่งให้ทำงานอย่างนู้นอย่างนี้นะคะในหน้าที่การงานก็ต้องระมัดระวังคนประเภทนี้นิดนึงนะคะเป็นคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเป็นคนที่ไม่ดีนะคะก็ต้องเลือกคบคนนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะแมนะคะปีปีนี้คุณมีโอกาสนะคะอ่าดวงของท่านนะคะปีมะแมนะคะเป็นดวงที่เปลี่ยนงานบ่อยนะคะย้ายที่ทำงานบ่อยนะคะหรือว่าการเรียนนะคะปีนี้มีโอกาสโยกย้ายนะคะเปลี่ยนโรงเรียนใหม่ด้วยนะคะสำหรับเด็กที่เรียนอยู่นะคะคุณมีโอกาสย้ายโรงเรียนใหม่นะคะไปสอบเข้าที่ใหม่นะคะและได้เพื่อนใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะแม นะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะแมนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของโจรขโมยนะคะจูบที่จี้ปล้นชิงทรัพย์นะคะแต่กลางค่ำกลางคืนนะคะก็อย่าออกมานะคะในที่เปลี่ยวนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงให้ระวังทรัพย์สินของมีค่าแล้วก็โทรศัพท์นะคะแล้วก็รถลานะคะก็ต้องล็อกระมัดระวังแล้วก็ดูแลให้ใกล้ชิดนิดนึงนะคะสำหรับที่เกิดปีมะแมนะส่วนในเรื่องของโชคลาภคุณก็มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะมีความสุขได้ได้โชคลาภเป็นเงินก้อนนะคะอาจจะเป็นเงินหลักหมื่นนะคะแต่ก็ไม่ได้มากนะคะก็ถือว่ายังมีความสุขนะคะที่ได้โชคได้ลาภนะคะสำหรับที่เกิดปีมะแมนะคะใครที่ ยังโสดอยู่ปีนี้คุณก็มีโอกาสได้พบรักนะคะได้ได้แต่งงานนะคะมีความสุขนะคะได้มั่นหมายได้เข้าพิธีสมรสนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะแมด้วยนะคะส่วนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะก็ควรที่จะแก้เคราะห์นะคะให้ท่านนะคะ สำหรับตอนนี้มีเคราะห์อยู่นะให้ ไปปล่อยปลานะคะจำนวนเท่าอายุท่านก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะสำหรับที่เกิดปีมะแมนะคะและอุทิศนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะมีสังฆทานนะคะต้องเน้นนะคะเป็นร่มสีดำรองเท้านะคะบาทหรือว่าเป็นพระไตรจีวรหนึ่งชุดนะคะหรือว่าเป็นสังฆทานชุดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีมะแมนะคะแล้วก็อุทิศกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเคราะห์หนักก็จะได้เป็นเบานะคะสิ่งที่จะเข้ามาก็จะได้เบาลงนะคะก็อาจารย์ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้หมอนีน่าแม่นๆค่ะ ยอดคลิป YouTube พุ่งนะคะรู้สึกดีใจและปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับแฟนคลับที่ติดตามคุณหมอนะคะตอนนี้คุณหมอได้เปิดคอร์สหลักสูตรแต่งหน้าเสริมหงอเฮงรวยเงินล้านค่ะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลงทะเบียนเรียนหรือว่าอบรมก็เปิดใจนะคะลองเข้ามาเรียนดูนะคะคุณหมอจะใช้ศาสตร์นะคะสีและศิลปะนะคะและเปลี่ยนบุคลิกของ เปลี่ยนบุคลิกของท่านนะคะให้มีความสวยและทำให้คุณรวยเงินล้านได้อย่างไรนะคะก็ต้องมาเรียนรู้ดูค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะสวัสดี